งานกับใครอีกเลยนอกจากคุณนะ อ้าว
คุณไม่สมควรจะพูดอย่างนี้กับดิฉัน
เอ๊ะทำไมล่ะ
เพราะดิฉันไม่ได้มีความรู้สึกที่ตรงกับคุณ แล้วเรื่องนี้ คุณก็ไม่สมควรที่จะพูดกับดิฉันด้วย
เพราะอะไรเหรอ
เพราะคุณอยู่ในฐานะที่สูงส่งกว่าดิฉันมากนะ แล้วดิฉันเองก็ไม่อาจที่จะนำตัวเองไปตีเสมอเท่ากับคุณได้ค่ะ
แต่ผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยไปกว่าผมเลยนะราชาวดี คุณเป็นคนที่มีความรู้ดี คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติของกุลสตรีอย่างครบถ้วนเลยนะ ก็แล้วทำไมล่ะ ในเมื่อตัวคุณเองยังภาคภูมิใจในชาติตระกูลของคุณ บรรพบุรุษของคุณทุกคน รับราชการมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เท่านี้มันก็พอแล้วเนี่ยที่ผมจะยกย่องคุณแล้วก็แต่งงานกับคุณนะ
กรุณาอย่าพูดเรื่องนี้กับดิฉันอีกเลย
ผม ผมคงจะทำให้คุณ ไม่พอใจนะ ผมขอโทษ บางที มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมบอกรักคุณกระทันหันเกินไปหน่อยจนจนคุณตั้งตัวไม่ทันก็ได้แต่ แต่ช่วยลองเก็บเอาคำพูดของผมไปคิดดูหน่อยได้ไหม แล้วคุณค่อยตอบผมก็ได้เนี่ย
ถ้าคุณไม่ขัดข้อง ดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
อ้าวหวัน มาดูหนังเหรอ
อืม
มาคนเดียวเหรอ
มากับไกรศรีตอนนี้เขาไปซื้อตั๋วอยู่แล้วเธออะ
อ้าว ฉันก็มากับสามีฉันละสิ คนอย่างฉันน่ะจะไปหาใครที่ไหนมาควงได้อย่างเธอล่ะ
ทำไมล่ะ <laughs> ก็ไกรศรีเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็แค่เพื่อนฉันเท่านั้นเอง
อ้าว ไอ้ที่ข่าวลือว่าเธอเลิกกับคุณจิรายุทธน่ะไม่จริงเหรอ
ข่าวลือมันก็คือข่าวลือ
ก็ดีแล้วล่ะที่เธอยังไม่เลิกลากับคุณจิรายุทธนะฉันมีเรื่องอะไรจะบอกเธอล่ะ
มีอะไรเหรอ
ก็ฉันได้ข่าวว่าคุณจิรายุทธน่ะนะไปมีแฟนใหม่ล่ะ
เธอได้ข่าวมาจากไหน
ก็ที่โรงเรียนน้องสาวฉันไงล่ะ ผู้หญิงคนนั้นนะเขาเป็นครูสอนอยู่ที่นั่นรู้ไหม
ใคร
รู้สึกจะชื่อเอิม ราชาวดีประชาธรนะ
นามสกุลนี้ฉันไม่เห็นเคยได้ยินเลย ลูกเต้าเหล่าใครกัน แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ก็แสดงว่าคุณจิรายุทธเนี่ยจะต้องตาต่ำมากเลย ที่ไปเลือกผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้จักหัวนอนปลายเท้าแบบนี้
นี่วัน เธออย่าเพิ่งไปดูถูกเขาสิ ฉันคิดว่าผู้หญิงคนนี้นะเขาต้องมีหัวนอนปลายเท้าพอสมควรนะ เธอก็รู้นี่นาว่าโรงเรียนกุณรีวิทยานะเขาพิถีพิถันเรื่องครูออกจะตายไป ทั้งด้านความรู้กิริยามารยาทวงตระกูล แล้วครูราชาวดีนี่นะฉันก็เคยเห็นเขาด้วยแล้วล่ะ ฉันเห็นเขาตอนที่ฉันไปรับน้องสาวที่โรงเรียนไงล่ะน้องสาวฉันเนี่ยชี้ให้ฉันดู เขาสวยสวยจนใครๆเห็นนะมองเหลียวหลังเชียวล่ะ
ถึงจะสวยแค่ไหนมันก็ไอ้แค่ครูโรงเรียนแค่ลูกจ้างเท่านั้นน่ะ คุณจิรายุทธก็คงไม่ตาต่ำไปเลือกลูกจ้างเอามาเป็นเมียออกนอกหน้านอกตาหรอก
ถึงเป็นเมียเก็บเธอก็ไม่ยอมไม่ใช่หรือหวัน นี่เธอต้องเอาชนะให้ได้นะฉันจะเอาใจช่วย อ๋อ แฟนฉันมาแล้วฉันไปแล้วนะ
คอยนานไหมเจ้าหวัน ต้นเดือนนี้คนมันแน่นจริงๆเลยโอ้โหกว่าจะได้ตั๋วแทบแย่ เอ๊ะ เป็นอะไรอ่ะ โกรธเหรอที่คอยนาน
ฉันไม่อยากดูหนังละปวดหัวอยากจะกลับบ้าน
จ้ะ ไม่ดูก็ไม่ดูถ้างั้นเราไปหาอะไรทานกันที่ราชวงศ์ดีไหม
เอ๊ะไกลสีนี่ ไม่ได้ยินเหรอไงฉันบอกว่าปวดหัวน่ะปวดหัวได้ยินไหมฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ เอางี้ เดี๋ยวไปส่งฉันที่บ้านก่อนกันแล้วกันแล้วคุณอยากจะไปไหนก็เชิญไปคนเดียวเลย
กลับก็กลับครับคุณผู้หญิง
มีเรื่องอะไรเหรอลูกหวัน ถ้าเรื่องที่แม่สจีเขาพูดเป็นความจริงเนี่ยนะ หวันก็จะไปโทษคุณเจรยุทธ์ฝ่ายเดียวเขาก็ไม่ได้ เพราะตัวหวันเองเนี่ยก็ออกเที่ยวเตร่กับผู้ชายเหมือนกันน่ะ
แล้วแม่รู้ไหมล่ะคะ ว่าการที่หวันออกไปเที่ยวเตร่กับผู้ชายอื่นนั้นมันเพราะอะไร
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหวันเบื่อคุณเจรยุทธ์เขามั้ง
ใช่ค่ะหวันเบื่อค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าหวันจะต้องสิ้นรักคุณจิรายุทธเขาแล้วนี่คะ หวันอาจจะเบื่อเพราะว่าเขาทำตัวเหมือนฤาษี แต่ว่าหวันทำเพราะประชดเท่านั้นเองนะคะ หวังที่จะให้เขากลับมาสนใจหวันมากกว่านี้
แต่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นนะจ๊ะ แม้แต่คุณเจรยุทธ์เขาเอง ถ้าเขายกเอาเรื่องที่หวันควงกับนายไกรศรีเข้ามาอ้างล่ะ เราจะเอาอะไรไปพูดกับเขา ในเมื่อหวันมีคู่รักใหม่ได้เขาก็มีใหม่ได้เหมือนกันน่ะ
แต่ว่านายไกรศรีเนี่ยไม่ใช่คู่รักของหวันนะคะ ผู้ชายอย่างนั้นน่ะหวันไม่สนใจหรอกค่ะไม่ต้องการด้วย มีลูกมีเมียเก็บแอบไว้ตั้งสี่ห้าคนพวกคนชั้นต่ำทั้งนั้น หวันทนไม่ได้แล้วค่ะ ขอเลิกกับเขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยแล้วแม่ก็ต้องเป็นพยานให้หวันด้วยนะคะ ถ้านายไกรศรีมาที่นี่แล้วก็หวันจะไม่ต้อนรับค่ะ
ลูกหวัน ถ้าคุณเจรยุทธ์เขาเป็นข้าวของนะจ๊ะ ต่อให้ตกไปอยู่ทิศไหนไกลยังไง แม่ก็จะตามไปซื้อกลับมาให้ลูกจนได้ แต่นี่เขาเป็นคน เราจะไปฉุดลากเขามาได้ยังไง แล้วถ้าเขาไม่กลับ และที่ลูกหันหลังให้เขาเนี่ย แม่ไม่เคยเห็นเขามาง้อลูกสักครั้งหนึ่ง แล้วลูกจะไปหวังอะไรจากเขาอีกหึ
แล้วลูกจะมองหน้าใครได้ล่ะคะแม่ ถ้าคุณจิรายุทธเขาเกิดแต่งงานกับคนอื่นไปก่อนเนี่ย แล้วหวันยังไม่ได้แต่งงานกับใครเลยสักคนหนึ่ง
ก็นอกจากนายไกรศรีแล้วอ่ะ ลูกหวันยังมีผู้ชายคนอื่นๆที่มาชอบลูกหวันอีกไม่ใช่เหรอ
ถ้าคนพวกนั้นน่ะ เขาดีเหมือนกับคุณจิรายุทธ หวันก็ยอมสิคะแต่นี่ไม่มีเลยสักคนหนึ่ง